ไปชั้นเสือบุรีไม่ไหวนะครับต่สายต้องขอบายก่อนนะครับคนหนึ่งเอนดีน้องดี้พักก่อนไหมโอ้ยปวดท้องปวดเป็นไงเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับถามครับเป็นไงสุดความสุขนะครับน้องดี้สุขไหมไม่ไหวไม่ไหวไหนๆผมมาสนุกหน่อยปวดท้องเลยได้ไหมเด็กเคดเป็นไงบ้างลูกเด็กเกดสนุกไหมมาสนุกเครับพี่เอาอีกอย่างนี้ออกคนเดียวไปออกคนเดียวเมมมนั่งไปก่อนลูก เดี๋ยวพี่ก็ให้เล่นต่อนั่งสีนั่งเล่นต่อเพราะเมื่อกี้เด็กมาคนเดียอะมาลับน้องดีมหน่อยเนี่ยพี่พี่แป๊บนึงนะพี่ขอถ่ายรูปให้เด็กรันหนึ่งเฟมเสียบเสียบเสียบลูกโบโบโบถ่ายภาพนี้เลยน้องเฟมยังไหวครับน้องเฟมถ่าายภพนี้องเฟมน้องเฟมมองหน้าก่อนเนี่ยมองหน้าน้องโบโบถ่ายรูปก่อนรูปนึงเร็วน้องเฟมแล้วหนึ่งสองเก่งครับเก่ง เล่นเล่นน้องเฟมน้องดีมลงน้องเฟมหนึน้องเฟมหนึ่งต่ออาผมยังไปอาโบกโบกล้องหน่อยอีกรอบรอบสองครับรอบสองสองลูกสองลูกอุ้ยขูดมาเขียนไปขวดเนี่ยเออมเขียนไก่ปขวดนี่นี่ชูมือด้วยน้องเฟมไปลงมาชูมือตาลงชูมือตาลงชูมือชูมือ ơ chưa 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 chưa